สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งสำหรับวันนี้สำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นำทางสำหรับชุมชน ครอบครัวการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว1เดือน2เดือน หรือ1ปี2ปีเมื่อคุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นข้อความสำคัญที่ส่งถึงคุณโดยตรง ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ สภาวะพลังงานตัวตนสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ การก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างการตื่นรู้ ตัวตนที่แท้จริงของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทาง พลังงานตัวตน ของท่านที่เข้ามารับชม4ใบ ใบที่1 10เหรียญ ใบที่2 1ถ้วย ใบที่3 6ไม้ ใบที่4 The Emperor พลังงานตัวตนของคุณค่อนข้างมหัศจรรย์เป็นพลังงานที่ดีมากๆ พลังงานที่มหัศจรรย์พลังงานแห่งความบริบูรณ์ ความเต็ม การเริ่มต้นสู่ความสุข Eight of Cups การเริ่มต้นสู่ความสุข ความรัก พลัง ความสุขที่แท้จริง ความสุขสงบในชีวิต 6 ไม้ ความสำเร็จชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต 10 เหรียญ ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต การจบสิ้นจากความทุกข์ การก้าวเข้าสู่แสงสว่างแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ครอบครัว บุตรบริวารที่เปี่ยมล้นด้วยพลังแห่งความสุข การนำทางการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ในตัวตนของคุณบัลลังก์ของ The Emperor บัลลังก์แห่งพลังบุญบารมี ผู้มีบุญบารมีพลังแห่งอำนาจการควบคุมการปกป้องการดูแล พลังแห่งผู้นำที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งการนำทาง พลังแห่งภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ตัวตนของผู้นำแห่งแสงสว่าง ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ผู้นำทางผู้ให้ความช่วยเหลือ ผู้นำทางผู้ส่องแสงสว่างให้กับผู้คน ให้หลุดพ้นจากความทุกข์วิบากกรรมหลุดพ้นจากพลังงานด้านมืดความชั่วร้ายภารกิจครั้งใหม่ภารกิจที่ใหญ่ของคุณ คุณคือนักรบแห่งแสงสว่าง Lightworker ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่างนำทางสู่ความสำเร็จความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ พลังงานตัวตนของคุณค่อนข้างมหัศจรรย์พลังงานแห่งความสุขที่เปี่ยมล้น พลังแห่งความมั่งคั่งความบริบูรณ์ พลังงานที่มหัศจรรย์ พลังงานแห่งผู้นำแห่งแสงสว่าง ข้อความสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารเรื่องใดสำคัญถึงคุณวันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ให้ไพ่นำทาง ข้อความสำคัญสำหรับคุณสำหรับวันนี้พลังงานของผู้นำแห่งแสงสว่าง ที่ใหญ่พลังแห่งความสุขที่เปี่ยมล้นในตัวตนของคุณคำนำทางคำแนะนำข้อความสำคัญ ที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ต้องการส่งสารถึงคุณในวันนี้จะเป็นเรื่องใดสำหรับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ของคุณ5 ดาบปัญหาบททดสอบวิบากกรรม การเรียนรู้7ถ้วยความ คิดสร้างสรรค์การจินตนาการความฝันความหวังที่อยู่ในใจ ทางเลือกโอกาสที่จะเข้ามา ราชินีไม้การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่การต่อสู้การนำทางสู่ความสำเร็จชัยชนะที่สวยงาม จัสติสพลังแห่งบุญบารมีเก่าแก่จิตวิญญาณเก่าแก่พลังแห่งความเที่ยงธรรมพลังงานแห่งความถูกต้องความเป็นกลางพลังงานแห่งความสมดุลพลังงานแห่งการเชื่อมต่อกับโลกและจักรวาลพลังงาน ของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณของ ผู้มีความสูงส่งผู้มีความเป็นกลางผู้ผดุงความ ยุติธรรม The Hangman การตื่นรู้การก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ การก้าวเข้าสู่แสงสว่างการนำทางสู่การเห็นโลกใบใหม่มุมมองใหม่การเข้าสู่ตัวตน ที่แท้จริงของคุณหัวข้อสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานให้คำนำทางสื่อสารถึงคุณวันนี้ การตื่นรู้การก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่พลังตัวตนของคุณพลังของการ ก้าวเข้าสู่จุดเริ่มต้นสู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ รากฐานที่มั่นคงในชีวิตการจบสิ้นปัญหาการได้รับชัยชนะ ในชีวิตการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่สูงสุดของตัวตนของคุณเพื่อก้าวต่อไปสู่ภารกิจครั้งใหม่เพื่อเติมเต็มตัวตนสู่เส้นทางใหม่สู่การตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณสู่การเรียนรู้การแก้ไขปัญหาการนำทางการเผชิญกับบททดสอบวิบากกรรม สู่เส้นทางการตื่นรู้เพื่อนำทางสู่การเห็นตัวตนที่แท้จริง ตัวตนภายในโลกใบใหม่มุมมองใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมเหมือนการห้อยหัวลง การลืมตาการปิดดวงตาดวงเดิมการลืมตาดวงใหม่การเปิดดวงตาดวงใหม่ ดวงตาที่3ดวงตาที่จะมองเห็นโลกใบใหม่การเริ่มต้นสู่ความฝัน ความหวังสิ่งที่อยู่ในใจพลังแห่งการสร้างสรรค์การเริ่มต้น ที่จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่พลังแห่ง จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของคุณจิตวิญญาณของ The Justice ผู้มีความเที่ยงธรรมจิตวิญญาณของผู้ผดุงคุณธรรมจิตวิญญาณของผู้รักษาศีลรักษากฎผู้มีความถูกต้องในจิตวิญญาณจิตวิญญาณของ ผู้มีบุญบารมีการปกป้องการดูแลรักษาการช่วยเหลือผู้คนพลังแห่งผู้นำผู้ปกป้องผู้รักษาพลังของผู้นำทางผู้ผดุงความยุติธรรมบัลลังก์แห่งภารกิจครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ของคุณความบริบูรณ์ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ รากฐานที่มั่นคงชัยชนะความสามารถการต่อสู้กับพลัง แห่งความชั่วร้ายการก้าวข้ามจากบททดสอบแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่จะนำทาง สู่การตื่นรู้สู่การก้าวเข้าสู่ความฝันครั้งใหม่ของคุณ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจการเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งการตื่นรู้ ภารกิจแห่งแสงสว่างภารกิจของผู้มีความเที่ยงธรรมที่จะนำทางผดุงความยุติธรรมนำทางช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย พลังของ The Emperor นักรบผู้ยิ่งใหญ่ นักรบผู้นำทางและจิตวิญญาณแห่งพลังนักสู้ ผู้แข็งแกร่งพลังบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทางส่องแสงสว่าง ให้กับผู้คนอีกมากมาย สรุปส่งท้าย 5 ใบสำหรับพลังงานของคุณความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ความมั่นคงในชีวิตจะนำทางสู่ภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจแห่งเส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สู่การเริ่มต้นสู่ความฝันครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ การเริ่มต้นนำทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย พลังแห่งบุญบารมีจะนำทางสู่บทสรุปคำแนะนำ คำนำทางของจักรวาลเป็นเรื่องใดบทสรุปส่งท้าย สามถ้วยความสุขความสำเร็จการเฉลิมฉลอง เจ็ดไม้การต่อสู้อุดมการณ์ passion สู่ภารกิจครั้งใหม่พลัง แห่งความรักในหน้าที่ธุรกิจหน้าที่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ราชินีไม้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ The High Priestess จิตวิญญาณของผู้มีบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ผู้สั่งสมบุญบารมี ผู้มีพลังวิเศษเวทมนต์ลึกลับ ที่จะนำทางสู่ภารกิจ ครั้งใหม่ ราชาไม้ความสำเร็จ ในหน้าที่ภารกิจการงานการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ แห่งผู้นำทางผู้นำที่ยิ่งใหญ่ผู้นำที่ผ่านการต่อสู้ มาอย่างมากมายเพื่อเรียนรู้เติบโตเพื่อนำทางให้กับผู้คนจากประสบการณ์ที่ผ่านการต่อสู้มาอย่างมากมาย ประสบการณ์แห่งการต่อสู้การดิ้นรนการเอาชนะ การเรียนรู้การเติบโตการก้าวข้ามจากบททดสอบ พลังแห่งความมุ่งมั่นความพยายาม จะนำทางสู่การเริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้การเริ่มต้น การได้รับแรงบันดาลใจการทำความฝันที่อยู่ในใจ ความฝันที่ยิ่งใหญ่จะสำเร็จได้ด้วยบุญบารมี พลังแห่งเวทมนต์ในตัวคุณ The High Priestess พลังแห่งบุญบารมีจิตวิญญาณเก่าแก่ ที่ผ่านการสั่งสมบุญบารมีมาแล้วหลายภพหลายชาตินักบวชหญิง พลังแห่งความลึกลับราชินีพระจันทร์การเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน การเดินทางเข้าสู่แสงสว่างการทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนานำทางสู่พลังแห่งแสงสว่างภายใน พลังที่จะนำทางสู่การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ ความเฉลิมฉลองความมั่นคงในชีวิตการเริ่มต้นต่อสู้ สู่ภารกิจครั้งใหม่ของคุณภารกิจแห่งแสงสว่างภารกิจแห่ง เส้นทางการตื่นรู้การเริ่มต้นในวันนี้ก้าวแรกสู่ความสำเร็จ ที่ใหญ่ความสำเร็จที่จะนำทางเพื่อส่องแสงสว่างให้กับผู้คนอีกมากมาย พลังงานในตัวตนของคุณการต่อสู้การเรียนรู้การก้าวข้ามจากบททดสอบ เพื่อการตื่นรู้เพื่อนำทางสู่ความสำเร็จเพื่อนำทาง สู่การช่วยเหลือผู้คนต่อไปเพื่อนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเริ่มต้นความพยายามของคุณ จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความมั่นคงในชีวิต รากฐานชีวิตที่มั่นคงที่จะเติมเต็มตัวตนเพื่อพร้อม ที่จะนำทางเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้คนต่อไปการเริ่มต้นใหม่ ความมุ่งมั่นความพยายามการไม่ยอมแพ้ passion อุดมการณ์ ที่แรงกล้าการเริ่มต้นสู่ความฝันที่อยู่ในใจภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจแห่งจิตวิญญาณการเริ่มต้นสู่ ความฝันที่สวยงามในใจการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นสู่ความสุข สู่พลังที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งการให้พลังที่จะเปี่ยมล้นในตัวตน เพื่อเผื่อแผ่นำทางให้กับผู้คนอีกมากมายการเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ การต่อสู้พลังแห่งบุญบารมีพลังแห่งความ มีเวทมนต์พลังงานแห่งสัมผัสวิเศษญาณอย่างรู้พรสวรรค์ความสามารถที่อยู่ในใจจะนำทางสู่ความสุข ความสำเร็จการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสำเร็จชัยชนะ ชัยชนะที่สวยงามชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ชัยชนะที่จะเกิดขึ้นในใจ การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ด้วยบุญบารมีเก่าแก่นำทาง พลังแห่งเวทมนต์พรสวรรค์ความสามารถวิเศษการนำทาง ด้วยการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในการทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนาจะนำทางสู่การก้าวเข้าสู่ ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งผู้นำทางแห่งแสงสว่าง การเป็นผู้นำการเป็นผู้คอยความช่วยเหลือการเป็น ผู้รักษาความถูกต้องผู้ผดุงความยุติธรรมผู้มีความเป็นธรรม ผู้มีความเป็นกลางผู้มีพลัง อำนาจในการดูแลการคุ้มครองการปกปักการป้องกันภัยการดูแลรักษาพลังแห่งผู้นำทางพลังแห่ง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในตัวตนของคุณภารกิจครั้งใหม่ภารกิจ ที่แท้จริงของคุณภารกิจแห่งแสงสว่าง ภารกิจแห่งเส้นทางการตื่นรู้การตื่นรู้ การตื่นรู้การก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่การตื่นรู้เข้าสู่แสงสว่างจะนำทาง สู่การเริ่มต้นใหม่สู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ภารกิจ ที่แท้จริงของคุณในชาตินี้ภารกิจแห่งจิตวิญญาณการเริ่มต้นสู่ การตื่นรู้การเริ่มต้นภารกิจครั้งใหม่การนำทาง สู่เป้าหมายที่แท้จริงที่อยู่ในใจพลังงานตัวตนของคุณพลังงานที่มหัศจรรย์การเริ่มต้นด้วยพลังงานแห่งความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์การได้รับความช่วยเหลือ การนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานบุญบารมีเก่าแก่ จะนำทางเติมเต็มตัวตนสู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ชัยชนะความสำเร็จในชีวิตรากฐาน ชีวิตที่มั่นคงความมั่นคงทั้งภายนอกและภายในจิตวิญญาณ บุญบารมีเก่าแก่จะนำทางสู่การเชื่อมต่อกับตัวตนเชื่อมต่อกับแสงสว่าง การทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนานำทางสู่การตื่นรู้ การเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งผู้ให้ ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ภารกิจของผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่าง ผู้ผดุงความยุติธรรม ผู้ปกป้อง ผู้ดูแลรักษา ผู้มีบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งพลังอำนาจ บุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ของคุณจะนำทางส่องแสงสว่าง ให้กับผู้คนอีกมากมาย ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่าง ผู้ดูแลผู้ปกป้องภัย พลังงานที่ใหญ่ของตัวตนของคุณ ให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้ พลังงานที่มหัศจรรย์ การก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุข ครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การตื่นรู้ การนำทางด้วยบุญบารมีสู่พลัง แห่งบารมีที่ยิ่งใหญ่ การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งภารกิจครั้งใหม่ การนำทาง การส่องแสงสว่างเพื่อช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณจะต้องมีการเคลียร์การล้าง พลังงานด้านลบด้วยการปล่อยวาง การไม่ยึดติด การทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนา การเชื่อมต่อกับตัวตนภายในเพื่อดึงบุญบารมีเก่ากลับมา การคิดดีทำดี พูดดีประพฤติดี กายดีวาจาดีใจดี จะเป็นพลังบุญบารมีที่จะส่องแสงสว่าง แสงสว่างแห่งการตื่นรู้ การเปิดดวงตาดวงใหม่ แสงสว่างแห่งพลัง พลังงานบวก พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่จะส่งให้กับผู้คน อีกมากมายสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณภารกิจ แห่งการตื่นรู้ภารกิจแห่งแสงสว่างภารกิจที่จะนำทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปผู้นำทาง ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นักรบแห่งแสงสว่าง Lightworker พลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณ จงเปล่งแสงประกายในตัวคุณเพื่อส่องแสงนำทางให้กับผู้คนอีกมากมาย พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับวันนี้สวัสดีครับ